สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ไอ ดี แรๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ไอ ดี มาแนะนำด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับ มี ไอ ดี เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับไลน์เรนเจอร์ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับอยู่กันในช่อง NuenG GTC นะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงคำใบ้ของอ่า พี ที เค กับลุงยุทธกันนะครับผมก็ไปแอบไม่ได้ไปแอบก็ไปดูมาแล้วนะครับใน stream สดของลุงแล้วก็คลิปของ อาร์ ที เค Ranger นะครับก็ อ่าเป็นคนดังสองคนนะก็ไปติดตามกันได้นะครับเขาดังอยู่แล้วเนาะผมก็ไปดูแล้วว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาคุยประเด็นน่าสนใจกันบ้างนะครับประเด็นน่าสนใจกันนะครับก็วันนี้เขามีไลฟ์นะครับก็ที่ทาง YouTube นะครับมีไลฟ์ทางอ่า YouTube ทางการเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้น่าจะประมาณห้าโมงหกโมงเนี่ยแหละเดี๋ยวไปดูกันนะครับเผื่อแบบ ไปถามกันเยอะๆเขาจะได้บอกนะว่ามีอะไรมาบ้างแล้วเราจะได้เตรียมตัวอะไรแบบไหนนะครับก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับสำหรับไลฟ์ทางการนะครับอ่ะก่อนไปรับชมคลิปนะครับใครสนใจซื้อ ไอ ดี ตึงๆนะครับทาโร่เรนเจอร์นะครับทักไปได้เลยนะครับเห็นมีกิจกรรม แจกอยู่นะแต่ต้องอ่าคนกดถูกใจต้องครบนะต้องครบนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับก็อย่าลืมไปกดถูกใจเพจกันมีกิจกรรมแจกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไม่ได้เล่นอะไรมากเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เรื่องข้อมูลต่างๆที่ผมได้ไปหามาเอาเรื่องแรกเลยนะครับที่ผมมองแล้วน่าสนใจนะครับก็คือ อ่าธีมเดือนหน้านะครับก็คือแก่นอ่ะมันเป็นแบบธีมอ่ะอย่างอ่าเก้า เก้าปีเป็นธีมกีฬาใช่ป่ะแต่ธีมเดือนหน้าเนี่ยอ่าผมไปดูมามันจะเป็นเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับซึ่ง ความเป็นไทยของเราเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยธีมมันเกี่ยวกับความเป็นไทยเราต้องเราก็ไม่รู้อะเนาะถ้าถามผมอาจจะแบบเป็นวัฒนธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าอ่าเกี่ยวกับความเป็นไทยอ่ะใครรู้ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับก็มันเป็นธีมไทยนะครับซึ่ง ผมก็ ถ้าผมเดานะน่าจะอ่าคล้ายๆแบบแนวไทยๆอ่ะไม่อาจจะเป็นวัฒนธรรมหรือแบบสิ่งอะไรที่มันแบบดูเป็นไทยอะไรประมาณนั้นนะสำหรับธีมเดือนหน้านะอันนี้ที่ผมเดานะครับส่วนต่อมานะครับก็คือประเด็นหลักที่โอ้โห น่าสนใจเลยนะครับก็คือ เอ็น เอฟ ที มานะครับนี่นะ เอ็น เอฟ ที เก่าเนี่ยคือ Baby Soda ใช่ไหมมันจะมี เอ็น เอฟ ที ใหม่นะครับซึ่งผมไปไล่ฟังมาแล้วก็คือไม่ใช่บาวมัมมี่ไม่ใช่ทางอาริติกิอะเนาะก็ ต้องรอลุ้นนะครับผมไปแอบอ่าฟังลุงยุทธเขาบอกว่ามันเป็น LINE Friends นะครับซึ่ง LINE Friends เนี่ยผมลองไปดูนะตัวละครหลักๆที่ผมไปดูมามันจะมีมูนโคนี่บาวเจมแซลลี่เจสสิก้านะครับ ซึ่งสองตัวเนี่ยนะครับผมคิดว่าผมจะตัดโคนี่กับบาวไปเพราะว่า มันเคยมาแล้วนะครับ ในมุมผมนะ ผมจะตัดแต่ไม่แน่มันอาจจะมาซ้ำก็ได้เนาะนี่มาแสงมืดนะครับ มันจะมีนะเนี่ยเบบี้โซดาก็เป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ อันนี้ก็บาวไฟก็เป็น เอ็น เอฟ ที ไปแล้วนะครับ ซึ่งเดือนหน้าจะเข้ามาอีก ก็ต้องมารอลุ้นอะไรนะครับ แต่ผมได้ยินมาว่า Ranger เนี่ยมันจะเป็นตัวตึงนะครับที่โอ้โหเป็นตัวตึงด้วยผมกำลังคิดอยู่ว่า มีโอกาสนะครับผม เดาไว้สองตัวนะ ตอนนี้ผมเดาไว้สองตัวก็คือมูลดุริยางกับดาวินชีนะครับ แต่ดาวินชีเนี่ยถามว่า มีโอกาสไหมดาวินชีผมว่ามันอาจจะยากแต่มูลดุริยางเนี่ยน่าสนใจนะครับเนี่ยอาจจะมาดูมันเป็น Ranger ธรรมดานะครับ เป็นตัวตึงนะตัวตึงสมัยก่อนนะครับอ่าก็ ไม่แน่ใจนะครับ ผมเดาไว้เป็นมูลดุริยางนะครับกับดาวินชีสองตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นตัวตึงสมัยก่อน คือถ้ามูลดุริยางเนี่ยได้ทำเป็นเก้าดาวเนี่ยผมมองว่าก็น่าสนใจนะ เพราะว่าคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงง คือทำเป็นเก้าดาวเนี่ยคือ เอ็น เอฟ ที นะ ไม่ใช่แบบ <laughs> อัปเดตมาแล้วมูลดุริยางมันจะทำเก้าดาวได้นะ อันนี้ที่ผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าใช่แบบนั้นนะครับ น่าจะแบบว่าเฮ้ยพออัปเดตมาปุ๊บนะครับ มันจะเป็นเก้าดาว เอ็น เอฟ ที ใช่ไหมเออแต่มันไม่ใช่แบบร่างแบบมูล ธรรมดาเป็นเก้าดาวเนี่ยผมคิดไม่ใช่แบบนั้นนะ ก็อยู่ไหนว่ามูลดุริยางหาไม่เจอ อ่ะโอเคนะหาไม่เจออะนะครับ เออมันธาตุไม้ปะ นี่ไม้พลัง อ่ะนี่นะครับ ก็ อ่าอ๋อ ไอ ดี นี้ไม่มีนี่มูลดุริยาง ถ้าเกิดว่ามูลดุริยางได้เป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยผมว่าดีนะ คือ Ranger เอ็น เอฟ ที เนี่ยที่เราเห็นกันนะ อย่างบาวไฟนะครับ อย่างแบบอ่าโบอ่าเบบี้โซดาเนี่ยถามว่าใช้ดีขนาดไหน ในมุมผมมันไม่ได้เก่งถึงขนาดแบบคนมีแล้วมันจะแซงไปขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นมูลดุริยางเนี่ยผมมองว่า มันช่วยได้เยอะนะ แล้วแล้วคือถ้ามันทำเก้าดาวได้มันต้องมีการปรับ status ให้มัน เก่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น skill ที่เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นนะ skill หนึ่ง skill สองนะครับความสามารถก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วย แล้วก็จะมีความสามารถเก้าดาวเข้ามาอีกนะครับ ถ้ามูลดุริยางได้ได้ทำเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีนะ มันจะเป็นตัวแบบ support เพื่อนอะถ้ามันคง skill เดิมไว้ก็เป็น barrier เพิ่มความเร็วนะครับ เป็น buff ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยดีนะ เป็นตัว buff ที่ดีเลยนะครับ แล้วถ้าความสามารถ อ่าแร่หนืดเขาปรับให้มันเก่งอีกก็มาเล่นทาง combo แร่หนืดกันได้อีกนะ อันนี้อันนี้น่าสนใจนะครับ ส่วนดาวินชีเนี่ย ถ้าเกิดว่ามาอันนี้ผมเดาไว้แค่สองตัวนะ ตัวอื่นอาจจะมา อย่างดาวินชีเนี่ยถ้ามาถามผมเนี่ย ผมว่า ถ้ามาเนี่ยเขาอาจจะแบบทำให้มันก๊อปไม่ดีอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยดาวินชีเนี่ย มัน skill เขาคือการก๊อปฝั่งตรงข้ามมาอยู่ฝ่ายเรา ถ้าเกิดว่ามาเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ย ผมคิดว่าเขาอาจจะมีการปรับให้มันก๊อปแบบไม่ได้โหดมากหรือไม่ก็ก๊อปมาแล้ว Ranger ไม่ได้อึดอะไรขนาดนั้น แต่ถ้ามองภาพโดยรวมเนี่ย ผมว่าถ้าทำ เอ็น เอฟ ที ดาวินชีก็ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ผมเดาไว้สองตัวนี้เนาะสำหรับ เอ็น เอฟ ที อันนี้น่าสนใจนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมแจกเกียร์แปดดาวนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ลุงลุงเขาแอบกระซิบบอกนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมแจกเกียร์แปดดาวนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไปดู stream ทีมงานได้ลองไปทำถามดูว่าเขาจะแจกเกียร์แปดดาวแบบไหนนะครับ อาจจะเป็นแบบแนวแบบเฮ้ย พลังหรือเปล่าเหมือนเดิมไหมนะเลียวนาร์ดนะมันจะเป็นออฟสี่สายพลังนะครับ หรือเขาจะเปลี่ยนใหม่ แต่ผมดูทรงแล้วก็พลัง <laughs> แต่จะเป็นช่องไหนนะครับ เออช่องแรกช่องกลางช่องท้ายแต่ช่องแรกน่าจะยากเนาะเพราะว่ามันถ้าอันนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาจะแจกหูฟังหรือเปล่าแต่ผมเดาเป็นหูฟังอันนั้นไงแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะถ้าเป็นหูฟังเนี่ยอาจจะช่องสามไม่ก็ช่องช่องเนี่ยแหละนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับเกียร์แปดดาวนะครับ มีกิจกรรมแจกนะครับผมส่วน patch patch หน้าเนี่ยมันจะมีเคลียร์ด่านยากเข้ามานะครับ ก็คือใครที่แบบเฮ้ยโอ้โหรอกันนะครับ ด่านยากเคลียร์กันไปสุดแล้วนะครับ เออด่านยากแบบเคลียร์ไปสุดแล้ว ด่านยากแบบเคลียร์กันไปสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะเพิ่มมาเดือนหน้านะเขามี plan นะถ้าไม่มีการโยกนะ ก็เดือนหน้าเดี๋ยวจะเพิ่มมานะครับ อันนี้ก็จะปลดล็อกออกไอ้สีตรงนี้นะครับ ก็เดือนหน้าจะมีด่านยากหอคอยก็น่าจะมานะที่ผมคิด แต่ถ้าหอคอยไม่มาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อ่ามันจะมีแบบเรื่องการพัฒนา พี วี พี ด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะ เหมือนแบบตั้งแต่อัปเดตเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องแบบเข้าเข้าใกล้เกียร์แปดดาวมากขึ้น ซึ่งผมคิดว่า collabo เกียร์แปดดาวก็น่าจะมา เพราะว่าเขาใช้คำว่าเริ่มอัพ patch เข้าเกียร์แปดดาว มันก็ต้องค่อยๆทยอยมานะครับ อาจจะมาชิ้นเดียว สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น อันนี้ค่อยว่ากัน แต่มันจะเป็นการพัฒนาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีการพัฒนา พี วี พี ไปเรื่อยๆ เหมือนกำลังทำอยู่ ผมคิดว่าเกมน่าจะกำลังกำจัดเรื่องโปรเรื่องอะไรพวกนี้ให้มันจริงจังแหละนะครับ เพราะว่าเขามีแผนไปซีซั่นสิบแล้วนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอ่าแสงมืดเก่านะครับอ่าลุงกระซิบว่ากลับมานะครับ แสงมืดเก่า น่าจะบันอ่าเป็นช่วงประมาณกลางเดือนปลายเดือนนะครับ น่าจะประมาณช่วงนั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ ว่าอันนี้ผมผมอิงจากอัปเดตรอบปีที่แล้วนะครับ ผมอิงจากอัปเดตปีที่แล้วก็คือ อ่ามันจะมี Ranger อะไรเข้ามา <laughs> เออแป๊บนึงนะ อ่ะผมอิงจากปีที่แล้วนะครับ ที่อ่า Ranger จะเข้ามานะครับ ก็ประมาณกลางกลางเดือนนะครับ จะเป็นแสงเนาะก็จะเป็นอ่าบาวมายากลกับหนอนแสงนะครับ แล้วก็ปลายเดือนเป็นเจมมืดกับอาแซลี่แซลี่หิมะนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่า เขาจะเอาแนวไหนเข้ามาแต่เห็นว่ามีการกลับมาก็น่าจะกลับมาประมาณนี้แหละ ประมาณสองตัวสามตัวสี่ตัวแสงแสงมืดอย่างละสองอันนี้ผมเดาว่าน่าจะกลับมาประมาณนั้น ส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะกลับมาอันนี้อันนี้ส่วนตัวที่ผมคิดนะ น่าจะกลับมาก็อาจจะเป็นอ่าผมนะผมคิดว่าเกมน่าจะเอา Ranger ที่มันยังใช้ได้อยู่อะถ้าถ้าเกิดว่าสมมุติเนี่ยเกมเขาเอา Ranger ที่มันไม่ค่อยโหดอะแบบแสงมืดมันแสงมืดมันมีตัวเก่งไม่เก่งเนาะสมมติว่าถ้าเขาเอาตัวแบบอะอย่างสมมตินะ แบบ Ranger ที่มันไม่ได้เก่งอะอย่างเงี้ยผมคิดว่าไม่เอามาอนุบาลไม่ไม่มี อ่านี่ก็ไม่น่ามีส่วนเจมมืดเนี่ยปีที่แล้วเขามาแล้วผมไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะมาอีกไหมที่ผมคิดเอาที่ตัวที่น่าจะกลับมาหนึ่งคือเจสสิก้าแสงผมคิดว่ามีโอกาสนะครับสองนะครับก็จะเป็นตัวอา อาดูบิสผมคิดว่ามีเจสสิก้าแสงอดูบิสเนี่ยผมว่าเกมน่าจะยังเอามาขายได้นาฬิกาปู่ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้คือแสงนะครับส่วนบาวล็อกเนี่ยคือไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าเขาจะเอาอาสี่ตัวเนี่ยผมให้บาวล็อกอดูบิสเจสสิก้าแสงนะครับอ่าประมาณนี้ เนี่ยประมาณ สามสี่ ตัวนี้ส่วนมืดก็เนี่ยแหละนาฬิกาปู่เอาไว้ไว้ผมว่ามีโอกาสกลับมาอยู่ไว้นาฬิกาปู่นะครับมูลผมว่าไม่ละมูนอ่ามูนเยลลี่ไม่ไม่น่ามาละนะครับมืดน้อยมากเลยนะครับมืดที่จะกลับมาผมว่าประมาณเนี่ยแหละนะครับตัวละครที่น่าจะกลับมาก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะครับส่วนพิชเชอร์จะกลับมาเลยไหมอันนี้ต้องรอดูเผื่อใครอยากได้พิชเชอร์ตัว reskill เนาะเผื่อไม่มีกันนะครับก็ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับก็อยากให้ไปติดตามไลฟ์วันนี้กันนะครับน่าจะประมาณช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลเพิ่มว่าอะไรจะมานะครับก็ธีมในการอัปเดตจะเป็นธีมแนวไทยด้วยก็ต้องไม่รู้ว่า อ่าผมผมไม่ได้บอกเป็นธีมไทยเนาะ <laughs> มันเป็นธีมของเราอ่ะซึ่งของเราผมก็ว่าประเทศไทยปะวะอะไรเงี้ยเหรอเออแล้วก็จะมีอาแสงมืดนะครับกลับมาช่วงกลางเดือนปลายเดือนนะครับแล้วก็จะมี patch เกียร์แปดดาวซึ่งเราต้องไปรู้กันว่าเฮ้ย ทีมงานเขาจะ spoil มาขนาดไหนว่ามันไอ้ skill บวกเนี่ยมันคืออะไรวะผมก็งงกันว่า skill บวกคืออะไรวะเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันนะครับก็โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ